อายุเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้59ตอนนี้40แล้วนะ ไม่ต้องเรียกแม่นะ ให้เรียกพี่นะ
มีใครจำคุณแม่ท่านนี้ได้บ้างมหากรรมเปลี่ยนหน้าจริงๆค่ะ หลังทำไปคือหน้าเปลี่ยนมากเป็นคนละคนเลย
ตอนเนี้ย
สวยหน้าเด็กเลย เหลือ 40 เนาะ
เดี๋ยว40ยังดีหน่อย
ตอนแรกเท่าไหร่คะ ตอนแรก
แม่จะ60แล้ว
ตอนนี้เหลือ 40
มีคนทักไหมหรอแล้วตอนนี้มันแบบว่าแม่เมื่อไม่ออกจากบ้านเลยนะจะบอกให้คนข้างบ้านใครก็ยังไม่เห็นเลย
ใช่
มีแต่ไอ้มีไอ้ญาติญาติแบบว่าสวยขึ้นอย่างเงี้ย
หน้าเด็ก
หน้าเด็กลงอย่างเงี้ย
หน้าละอ่อนใช่ไหมคะ
ค่ะหน้าอ่อนลงอย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ ดีใจ
ดีใจมีคนทักว่าหน้าเด็ก
ใช่
จาก60เหลือ40
40แล้ว50ก็พอจ้ะ
เอาแค่ 10 ปีเอง
หรือ <laughs> 50 40ก็ได้จ้าคะแนนแบบว่ามัน ดูดี แบบให้หน้าดูดีขึ้นก็ดีใจแล้วค่ะ
ก็อันนี้ทำไป4อย่างเนาะ
สี่อย่าง
4อย่างแต่ออกมาแล้วก็คือลดอายุลงไป10 ปีคุ้มไหมคะ
คุ้มอยู่จ้ะ
เคสนี้คือเคสที่น่าเปลี่ยนที่สุดแห่งปีก็ว่าได้นะคะ คุณแม่ท่านนี้อายุวัย 60 ขวบมาหาคุณหมอพิกุลต้องการลดอายุนะคะ คุณหมอแนะนำทำ4หัตถการ ดึงหน้ายกคิ้วตัดถุงใต้ตาและเสริมจมูกแม่เก่งมากค่ะ
คุณ
นอนกันไปยาวๆเลย 4 ชั่วโมง วันนี้อัปเดตตัดไหมครบ 14 วันค่ะแผลหลังตัดไหม
ค่ะ
14 วันสวยเนียนมาก นี่คือแผลดึงหน้า facelift แผลเล็กนะคะ คุณแม่ท่านนี้มีปัญหาร่องแก้มลึก แล้วก็หน้าหย่อนคล้อย คุณหมอแนะนำดึงบริเวณส่วนกลางและส่วนล่างของใบหน้าความยาวของแผลก็จะเป็นเหมือนลักษณะในคลิปเลยค่ะ
ความ
และนี่คืออัปเดตหลังตัดไหมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีแผลยกคิ้วตัดถุงใต้ตาดึงหน้าเสริมจมูกบอกเลยว่าหน้าเปลี่ยนมาก
และ
ความต้องการของคุณแม่ต้องการแค่ลดอายุแค่ 10 ปี แต่คุณหมอจัดให้ไปเลยค่ะ 20 ปี
เรียกแม่ไม่ได้ต้องเรียกพี่แล้วนะคะคำนี้ไม่เกินจริง
ถ้าใครอยากหน้าเด็กตึงเปี้ยแบบนี้ลิงก์หน้าโปรไฟล์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
กด
คุณหมอพิกุลพร้อมมาก